สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็จะมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพุธตอนนี้โคจรอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ดาวพุธมาจากภพกัมมะจาก ด้วยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอ่า พันธุก็คือบ้านเราครอบครัวเราคนในบ้านเรานะคะ ดาวศุกร์มาจากภพสุภะกับกระดุมพระเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขนะคะ สหัชชะกับมรณะคือดาวอังคารนะคะ ญาติพี่น้องพ่อแม่คนในครอบครัวระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ ต้องดูแลกันให้ดี มีดาวอาทิตย์นะคะ เข้าสู่ภพปุตตะอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดูแลสุขภาพท่านให้ดีในช่วงเวลานี้นะคะ ดาว ราหูมาจากภพอริอยู่ร่วมกับดาวเกตในภพสุภะ ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ เมื่อเวลาดาวเกตเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวใดก็เพิ่มพลังให้กับดาวนั้นนะคะ ดาวราหูเนี่ยเขามาจากภพอรินะ ถ้าใครมี ญาติผู้ใหญ่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยหรืออะไรก็ ช่วงนี้ดูแลระวังดูแลใกล้ชิดด้วยนะคะ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุอยู่ภพอริไม่เป็นไรถ้าหากเราเจ็บป่วยก็อาจจะมีโอกาสได้ยาดีหมอดีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยว เราก็ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องดำเนินไปด้วยการที่ เหมือนกับว่าเราต้องมีสติ เราต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีนะคะ เท่าที่ว่าเราจะทำไปได้ เท่าที่ว่าจะเป็นไปได้ใน ช่วงเวลานี้นั้นๆนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สำหรับชาวราศีกันเนี่ยจะได้ไพ่เด็กเด็กดาบ ไพ่เด็กดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ของการความคิดการกระทำที่ อาจจะมีความหุนหันพลันแล่นนะคะ แต่พอมีไพ่ The Death เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าที่เราจะต้องจัดการเรื่องของเขาเรียกอะไรอะเท่าที่ คือไพ่เด็กดาบเป็นไพ่ที่มหัศจรรย์มากสำหรับตัวเองสัมผัสได้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเวรกรรมก็ได้นะ เป็นเรื่องที่แบบอืม คือเก่งอะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเฉพาะตัวเอาตัวรอดได้อะไรประมาณนี้ เชื่อว่าช่วงเวลานี้นะสำหรับชาวราศีกันมันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมา ที่เราจะต้องอ่า จัดการอย่างเร่งด่วนหรือว่าเราจะต้องได้รับ การ ดูแลแก้ไข แต่เราเป็นคนที่ฉลาดอะเฉลียวฉลาดเด็กดาบอะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ อ่ะไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นห้าไม้เท้า เรื่องการเงินนะคะ เรื่องการงาน เรื่องของญาติพี่น้องสังคมผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านได้ด้วยนะคะ Temperance นะ มันมีการเปลี่ยนแปลง แปดเหรียญนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับการดูแลนะคะ มาพร้อมกับการที่เราจะต้อง กระทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ มันจะเป็นปัญหาหรือว่าคนในครอบครัวของเราอาจจะเจ็บป่วยกระทันหัน ที่เราจะต้องได้แก้ไขปัญหาเหล่าเหล่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกัน นะ ดาวประจำตัวเข้าไปสู่เรือนของ สหัชชะ นะคะ เรือนของพันธุนะคะ ซึ่งก็มีดาว พุธดาวศุกร์ดาวอังคารอยู่ร่วมกันนะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ ทีนี้ตำแหน่งสหัชชะนะคะ มันเป็นไพ่แปดไม้เท้า มันเป็นไพ่ขยับขยาย และอีกในหนึ่งมันเป็นไพ่ที่มีอะไรที่จะเกิดขึ้น ในวงศาคณาญาติของเราหรือสังคมคนใกล้ชิดของเรา หรือการงานมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็จะนำมาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะ อ่า ทีนี้มันมีไพ่ The World เข้ามานะคะ หนึ่งไม้เท้า ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการ อ่า ที่เกี่ยวข้องกับส่วนใหญ่อะ ถ้าเป็นการทำสื่อออนไลน์หรืออะไรเนี่ย จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีทิศทางว่ามันจะดีขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะ มีไพ่ สิบถ้วยเข้ามานะคะ เอาละค่ะ ในตำแหน่งสหัชชะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน การขยับขยาย มี มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ งานสู่สังคมใหญ่ๆ งานสู่สาธารณะนะคะ ทีนี้ มีไพ่สิบถ้วยเข้ามา บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องคนในครอบครัว ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า สุขภาพนะ ของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีไพ่ฤาษีเข้ามาในตำแหน่งพันธุด้วยนะคะ ทีนี้อ่ะเราจะยังไงต่อไป ขอดูตำแหน่งพันธุด้วยนะคะ ไพ่ฤาษีเข้ามาในตำแหน่งพันธุนะคะ สามเหรียญ นะคะ เก้าเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า เอาละค่ะ ถ้าใครที่กำลังศึกษาอยู่ มีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะ สนใจในเรื่องของความรู้การศึกษาที่ ตัวเองรอคอยมารอคอยมานานอะไรประมาณนั้นนะคะ การศึกษาถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะศึกษาศาสตร์วิชาใดวิชาหนึ่งอาจจะเป็นโหราศาสตร์อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเออเราสนใจมานานมีโอกาสที่เราจะได้เรียนได้รู้นะคะ แต่ถ้าหากเป็นเรื่องในภายในครอบครัวก็จะต้อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเรานะ การดูแลการใส่ใจนะคะสามเหรียญเข้ามาเก้าเหรียญเข้ามานะเราใส่ใจถ้าเป็นเรื่องของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราใส่ใจเขาเนี่ยอาจจะทำให้ เรามีโอกาสที่ว่าเออมีโชคมีทรัพย์มีเงิน การงานเราก็จะขยับขยายได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยขึ้นมาแบบกระทันหันนะ มันมีไพ่ข้างเคียงแบบนั้น นะคะ โอเค ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของ หรือบางคนบางท่านนะ มองหา อ่า ช่องทางหรือสิ่งที่เราแบบ เราตั้งใจอยากจะศึกษาเรียนรู้มานานแล้วเราจะพบเราจะเจอเราจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำก็ได้นะคะ ในตำแหน่งปุตตะนะคะ เป็นไพ่ The Lover ตามมาด้วยสามไม้เท้านะคะสำหรับชาวราศีกัน อ่ะ หกไม้เท้า อ่ะสี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็หกดาบอันแหละ อืม ถ้าหากใครที่มีโครงการว่าอยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอ่ะคิดอยากจะทำการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้จะ มีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็สำเร็จนะคะ รอเวลานิดนึง มันมีไพ่แห่งการรอเวลาก็คือ อ่าไพ่หกดาบเข้ามา หรืออาจจะบอกว่าใช้เวลาในการศึกษาพอสมควรแล้วเราจะสำเร็จหรือการงานที่เราคิดเราทำนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเราจะได้รับการต้อนรับด้วยดี แต่ว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วเราจะได้รับความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องของ อ่าความรักด้วย ความรักที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ฤาษีกับสิบดาบ The Death เข้ามาด้วย มันเป็นความรักที่อาจจะ ทำให้เราต้อง อ่าอาจจะถูกอกถูกใจกัน แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า ถ้าเราเจอคู่ก็เจอคนที่ ที่เราคิดว่าใช่แน่นอนสำหรับเราอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งการอ่า แห่งการแก้ไขปัญหาในวงในในครอบครัวอยู่ ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการที่จะเป็น อ่าช่วงเวลาแห่งการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสำหรับเรื่องของความรักจะต้องรอเวลานะคะ มันเป็นเรื่องของการจัดการปัญหาในบ้านในครอบครัวก่อนนะคะ จะติดเข้ามาในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะกัมมะ โอเค ทีนี้ ตำแหน่งอริได้สิบไม้ เอ้ยสิบดาบสิบดาบเป็นยังไงคะ บ่งบอกว่าปัญหาและอุปสรรคที่เรามีอ่ะมันจะต้องจบลงไปแหละ แต่ว่ามีคิง ไม้เท้าเข้ามา <coughs> เราจะต้องบริหารและจัดการนะคะ คือมันเป็นปัญหาเก่าแก่ที่เกิดมานานแล้วแหละ The Death นะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าถึงเวลาสักทีที่จะจบซึ่งซึ่งปัญหาอะไรแบบนี้ ถ้า เราจบมันเองไม่ได้ จักรวาลก็จะจบให้เรานะคะ เจ็ดถ้วยเป็นไพ่แห่งทางเลือก แสดงว่าสิ่งใดก็ตามที่มัน เป็นปัญหาสำหรับเรามาเนี่ย มีโอกาสที่ สิ่งเหล่านั้นจะจบสิ้นไปนะคะ ถึงเราจบไม่ได้จักรวาลก็จะมาช่วยเราอีกนั่นแหละ อย่างที่ว่า ถึงเวลานะคะ สี่ สี่ถ้วยเข้ามามันเป็นช่วงเวลาโอกาสที่จะเกิดขึ้นเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็ อาจจะทำให้ถ้าสมมติเรามองในแง่ดีถ้ามีปัญหาในเรื่องที่เราแก้ไขไม่ได้มานานหนี้สินอะไรเนี่ยมันจบสักทีหนึ่งเนี่ยเราก็สบายใจใช่ไหมคะ มันก็จะได้มีทางออกหรือว่าเราก็จะได้บริหารชีวิตจัดการชีวิตของเราต่อไปนะคะ คิงไม้เท้า อ่ะตำแหน่งปัตตนิเป็นอะไรคะ มี The Death เข้ามาทำไมมีทั้งสิบดาบ The Death อืม The Sun เข้ามาอ่ะแหละแสดงว่าปัญหาต้องจบไปเราได้เริ่มต้นมีโอกาสที่ว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปัญหาต่างๆหรือความรักนะคะบางคนจบความรักมามีแล้วก็เจอคนรักใหม่เจอความรักใหม่แล้วก็คิดวางแผนด้วยกันนะคะ Knight of Pentacles เป็นการคิดกัน ร่วมกันคิดวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตนะคะ อ่ะละทีนี้ แต่ใครบางคนก็จบความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมาแต่ไม่นานจริงๆค่ะก็จะเจอความความรักใหม่คนรักใหม่นะคะเพราะว่า เช็คดาวนิดนึง ดาวคู่ครอง เป็นดาวพฤหัสนะคะตอนนี้อยู่ในภพอริ ประมาณเดือนเมษาวันที่แปดเขาก็จะเข้าสู่ภพปัตตนินะคะเป็นเกษตร ในช่วงเวลานั้นถ้าใคร ที่จบความรักความสัมพันธ์กันมาจะเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ ก็ค่อยๆศึกษากันไปแต่ถ้าจะตัดสินใจรอหลังจากวันที่แปดเมษาไปแล้วนะคะก็จะทำให้มีทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของคู่นะคะหรือว่าอืม น่าจะนะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ อย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะเอาละค่ะ ทีนี้ในตำแหน่งมรณะนะคะ ได้ไพ่สิบถ้วย นะ มรณะหมายถึง ทรัพย์สมบัติชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะคะหมายถึงเรื่องราวความเจ็บป่วยของคนมันเป็นสิบถ้วยนะมันก็หมายถึงคนในครอบครัวของเราเกี่ยวข้อง กับความเป็นเรานี่แหละนะคะ มีสามดาบเข้ามาแล้วก็ เด็กถ้วยนะคะ The Moon นะคะ เอาละถ้าตำแหน่งมรณะ เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวของเรานะ อย่างที่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะ เราอาจจะมีความห่วงวิตกกังวลนะ ในการดูแลเขาอะไรแบบนี้นะคะ สามดาบเข้ามา เด็กถ้วยเข้ามา แต่ว่า The Moon เข้ามาเป็นความวิตกกังวลนะ สิ่งที่เรากำลังรับรู้รับทราบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยังไงเสียเนี่ยมีไพ่ฤาษีเข้ามาก็บ่งบอกว่าการทำหน้าที่ของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กดาบเนี่ยฉลาด เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ เชื่อว่าเมื่อมีไพ่ฤาษีเข้ามาน่าจะเจอยาดีหมอดีอะไรแบบนี้นะคะ ที่จะช่วยถ้าเป็นเรื่องของอ่า การเจ็บป่วยของคนในครอบครัวหรือทรัพย์มรดกหรือบางคนนะ มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันทรัพย์สินมรดกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ตกลงกันให้ได้นะ คุยกันให้ดีอะไรประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้ในตำแหน่งของ สุภานะคะ ได้ไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่แห่งมิตรภาพที่ดีนะ ความสุขความสำเร็จของเรานะคะ ตำแหน่งสุภาได้หกถ้วย หมายหมายความว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆของเก่าความดีของเราหรือสิ่งเก่าๆของเราความดีเนี่ยจะย้อนกลับมาให้กับเรานะคะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาแล้วก็ King of Cup นะคะ มีคนช่วยเหลือเราแหละอ่ะ อ่า แล้วก็ หกเหรียญ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนรักเข้ามาช่วยเหลือ หรือจะมีคนที่ อ่า อยู่ในวงสังคมของเรา อย่างเงี้ยแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานของเราด้วย เรื่อง อ่า การเงินของเราด้วยนะคะ คือเราจะได้รับการช่วยเหลือที่ดี ถ้าเรามีปัญหาและอุปสรรคอะไรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะคะ หรือสังคมเพื่อนคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล แต่ว่าเขาจะมีพลังที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ อ่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ กัมมะนะคะ ได้ไพ่ Justice ตามมาด้วยสามถ้วย นะคะ ไพ่สามถ้วยเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง แสดงว่าเอาละทุกอย่าง จะยุติจบลงที่ความสุขความสำเร็จใช่ไหมคะ ควีนไม้เท้า อืม สามถ้วยแล้วยังมีควีนไม้เท้าอีก โอเค สองถ้วยนะคะ เอาแหละ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ คุณจะได้รับการสนับสนุน ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้จริง จากคนที่มีประสบการณ์จริงนะคะ จากเพื่อนฝูง จากคนที่ อ่า อยู่รายรอบตัวเรานี่แหละ จะให้การช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งของลาภะนะคะ ได้ไพ่ เก้าถ้วยนะคะสำหรับชาวราศีกัน ตามมาด้วยแปดถ้วย เก้าถ้วยเป็นไพ่แห่งความสุขความอิ่มเอมความสำราญสุขกายสบายใจกินดีอยู่ดีนะคะ โอ้สิบเหรียญนะคะ ดีจังเลย แปดดาบ อ่ะละค่ะ ในตำแหน่งลาภะนะคะบางคนบางท่านมีโอกาสที่ จะได้เดินทางไกลนะ บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้ มีพันธสัญญาบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่เป็นไปเพื่อ เพื่อเงินอะเพื่อความเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการเช่นบางคนบางท่านอาจจะทำสัญญาผ่าน กู้ผ่านอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะทำให้เรามาต่อชีวิตของเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้เรามีเงินมี มีเงินมีทองมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้อ่ะละในตำแหน่งสุดท้ายนะคะตำแหน่งลาภะ ชาวราศีกันได้สี่ถ้วยนะไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่แห่งโอกาสการรอโอกาส อ่ะหนึ่งดาบเข้ามาการตัดสินใจนะคุณถูกเลือกคุณถูกตัดสินใจแต่การ โอกาสที่ดีอ่ะโอกาสที่จะนำความสำเร็จเนี่ยใกล้เข้ามาหาเราแล้วนะ The Fool โอ้มีโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะห้าดาบอ่ะได้ทำต่อเนื่องยาวนานนะคะ รอเวลาแห่งการตัดสินใจรอเวลาที่คุณจะถูกเลือกถูกตัดสินใจคุณจะได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งจากสิ่งที่มันพันธนาการเรามานานอะไรประมาณนี้นะคะก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจากอ่ะไพ่เด็กดาบเนี่ยหมายถึงคนที่มีไหวพริบสติปัญญาดีนะคะมีความเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเก่งแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ นะคะแต่ว่า อ่าลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถอะไรมากมายแต่ใช้เซนส์ของตัวเองนี่แหละแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเด็กดาบนะ ส่วนใครนะคะสำหรับชาวราศีกันนะเพิ่มเติมนิดนึงขออนุญาตเพิ่มเติม ที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำแท้งมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเหตุจำเป็นในชีวิตเราเข้าใจแหละแต่ว่าเมื่อมีไพ่เด็กดาบเข้ามาเนาะทำบุญให้เขาก่อนนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา นะเขาจะช่วยเหลือเราได้ในเรื่องของการเงินหรือว่าขอบคุณเราในสิ่งต่างๆมันเหมือนกับว่าพลังงานเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะลองดูนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คุณมีไพ่ที่ดีนะมีไพ่ฤาษีเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเรานะคะยังไงเสียพลังบุญจะช่วยเหลือความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นกับเราสิ่งต่างๆจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกันก็เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามที่ช่วยอ่า คอมเมนต์กันมาที่ติดตามกันมา แล้วก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กันต่อไปนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตาโดยส่วนตัวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ